เอาละกีฬาชักเย่อ VIP นะครับในการชิงที่3นะครับ ระหว่าง ทีม VIP 1ครับเจอกับทีม
สวัสดีค่ะ
จูเนียร์
อยู่สีอะไรคะ
ขอเชิญนักกีฬาลงสู่สนามได้เลยนะครับ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวเป็นนักกีฬาหรือเปล่าเนี่ย
เป็นดรัมเมเยอร์
อ๋อดรัมเมเยอร์โอ้ชื่อน้องอะไรคะ
อังเปา
น้องอังเปาเป็นดรัมเมเยอร์ทั้งอันนี้ทุกคนก็เป็นดรัมเมเยอร์หมดทุกคนเลย
ขอเชิญนักกีฬา VIP ลงสู่สนามได้เลยนะครับนักกีฬา VIP 1ครับ
อันนี้เป็นแต่ว่าไม่เป็น
อ๋อ เรียนอยู่ปไหนคะ
ป.2 ค่ะ
อยู่ป.2 โอ้
ป.2 อะไรอนุบาล2
ก็ ฮะ ชื่อน้องอะไรครับ
น้องหญิงค่ะ
น้องอะไรนะคะ
น้องหญิงค่ะ
น้องหนึ่ง
น้องหญิง
น้องดึง <laughs> อ๋อน้องดึงนะฮะ เป็นดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์คือนี่ใช่ไหมเอาไม้นี่ นี่ใช่ไหม อ๋อ
พี่ป.3 แพ้สีเหลือง
เชือกพักตะกี้ครับอนุบาลไปกินตับช้างมาแล้วครับ3ตัว
อย่างน้อยเราก็ได้ที่สองได้เหรียญเงิน
รับรองครับพลังช้างแน่นอน
ที่หนึ่งก็ได้ที่สอง
พอแสดงได้ไหม
ส่วน VIP 1ครับ
พอ
ส่วน VIP ส่วนทีมจูเนียร์ครับ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันโดนไม้มันยาว
ทีมจูเนียร์ก็เต็มที่ครับ
อ๋อ
มาเราลองได้
ก็ไปกินพลังเสือมาเช่นกันครับ
ไม้เกี่ยวกับเราอ่ะ
จอดรถข้างนอกนะครับผม
อะไร
VIP 1และทีม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในโรงเรียนนะครับ เด็กๆก็มาแข่งกีฬากัน
ตรงนี้ เอาเกมแรกครับตอนนี้สีจูเนีย
ลุงพลก็เดินทางมาอยู่นะครับพอดีแอดมาก่อน
ร์สาวมาจูเนียร์สาว VIP 1 ไม่เร็ว VIP 1ตั้งรับ
ตามมากับแอดชิด
VIP 1 VIP 1 VIP 1โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้โหนะครับ จูเนียร์เอา VIP 1อยู่นะครับ VIP 1ไปกินตับช้างมา3ตัวแซลมอนไม่พอครับต้องเพิ่มอีกสัก3ส่วนหรือไม่ครับตอนนี้ ทีมฝั่งจูเนียร์นะครับและทีมฝั่ง VIP 1ครับหรือ VIP 1เนี่ยจะสามารถเอาชนะในเกมที่2ได้เพื่อ ชิงกันในเกมที่3ครับ และเกมที่2ครับฟังสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสิน
search มาแล้วมีชื่อ
ถ้าพร้อมแล้วกับทีมพลังสาวแขกอ่ะทีมพลังสาวกว่านะครับ
ทีม VIP แต่ว่าเอาคืนแน่นอน
VIP 2กับ VIP 3ครับเชิญลงสนาม
คุณครูจากชั้นป .1 ถึงป .3 ครับ และ คุณครูจากชั้นป .4 ถึงป .6 ครับ
ท่านผู้บริการบอกว่าเอาอาคารเรียนเป็นเดิมพันนะครับ
เอาละฮะ